หมดแล้วหนูจ๋าเสื้อยืดที่หนูอยากได้เบิร์ดแฟนแตงโมประกาศปิดรับออเดอร์แม้ข่าวช็อกวงการบันเทิงจากเหตุการณ์แตงโมเสียชีวิตจากการจมน้ำหลังตกเรือสปีดโบ๊ทสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวและผู้คนเป็นอย่างมากและยังคงเป็นปริศนาอยู่ทุกวันนี้ถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วกับการสาเหตุการตกเรือสปีดโบ๊ทของแตงโมเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมที่ตั้งใจจะเอาลายที่เคยออกแบบไว้ร่วมกับแตงโมและเป็นลายที่แตงโมชอบนำมาทำเป็นเสื้อยืดสกรีนขายขายจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้นล่าสุด ไอ จี ร้าน stonerbkk dot shop ได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณทุกคนมากๆครับที่สนับสนุนเสื้อ Green Man Melon Hashtag ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สำหรับคนที่ไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะครับรอติดตามกันนะครับมีแฟนคลับที่พร้อมสนับสนุนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิรอเสื้อ Hashtag ศูนย์ศูนย์สอง นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำกระเป๋าอีกนะคะอยากได้ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารอบนี้ทันดีใจมากเลยและรอติดตามงานต่อไปแน่นอนค่ะหรือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากแดนไกลนะคะถ้ามีโอกาสจะขอสนับสนุนผลงานของน้องนะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ